สวัสดีครับ พบกับช่องน้องคุณ Channel ครับในน้องคุณจะมากินไมโลกับนมครับ อ้าวกินเลยครับ
มีนมด้วย
ครับ อืม อ่าดูมองกล้องครับ อ่า อร่อยไหมครับ อร่อยอ่ากินอีกครับ เอาไหมแม่ขออันนั้นเอามา อ่าอ้ำเลยครับ มามัมเลย เอากระดาษมาครับ ครับผม อ้ำเลยครับ
อืม
อืมอ้ำ
แอบก่อน
ยำก่อน <laughs> อ่ะกินดีๆลูกมันจะเหี่ยเด้ครับ
คนอย่าง ก้า
อืม มาครับกินกับน้องคุณครับ เพื่อนๆครับ มันได้ขนมมาสองอย่างเลยนั่นนี่ สีส้มสีเขียว มันซื้อมา เลือกเอาเอง แน่นอนครับ อืม อ่ะกินนี่ กินนี่ก่อนนี่
เอากินอันนี้ก่อน
ครับ
แม่คนแม่หยัง
เม็ดสีหยังอะลูก
แม่หยัง
ได้เอามาให้เพื่อนๆเบิ่งนำ ช็อกโกแลต เห็นบ่มีช็อกโกแลตบ่อยู่นี่ค่ะ เห็นบ่ ช็อกโกแลต อืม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 นี่เป็นตัว
แม่ให้ อะไรอีก
ค่ะ
เรียนบทเจ้า แล้ว มันก็ โอ้
มาครับ มากินกับน้องคุณครับ อาหารเช้าครับ อ่านั่งกินดีๆน้องคุณ
เนี่ย
ครับ
ตายเถอะ เนี่ย